ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนครับ ท่านประธานครับ ในบริบทของเมืองในปัจจุบันเนี่ยท่านประธานก็คงทราบครับว่าเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากครับ และหนึ่งในคนที่เห็นการเปลี่ยนแปลงของเมืองนะครับ ว่าที่อยู่อาศัยไปอยู่ที่ไหนแล้วนะครับพื้นที่การพาณิชยกรรมไปอยู่ตรงไหนแล้วนะครับพื้นที่อุตสาหกรรมไปอยู่บริเวณใดอยู่จุดไหนบ้างไม่ใช่ใครที่ไหนครับนั่นก็คือผู้บริหารท้องถิ่นอย่างในกรุงเทพมหานครก็คือผู้ว่ากทมของพวกเราครับถ้าในต่างจังหวัดก็จะมีนายกอบจ.นายกเทศบาลเมืองนายกเทศบาลนคร ก็คือผู้บริหารท้องถิ่น พระราชบัญญัติการขนส่งทางบกครับและการแก้ไขในครั้งนี้ของท่านสุรเชษฐ์จึงเป็นหมุดหมายที่สำคัญอย่างมากครับในการที่จะทำให้ผู้บริหารเมืองท่านในกทมก็ผู้ว่ากทมอาจารย์ชัชชาตินี่แหละครับสามารถที่จะเชื่อมคนจากที่อยู่อาศัยเข้าไปสู่พื้นที่การประกอบอาชีพและพื้นที่เศรษฐกิจสามารถทำให้ประชาชนเข้าถึงบริการภาครัฐต่างๆได้อย่างเสมอภาค เราไม่สามารถย้ายโรงพยาบาลได้ตามใจชอบเราไม่สามารถย้ายสำนักงานเขตย้ายศาลาว่าการกรุงเทพมหานครได้ตามใจชอบแต่เราสามารถทำให้รถเมล์ผ่านจุดสำคัญสำคัญเหล่านั้นได้เชื่อมจากที่อยู่อาศัยมาถึงบริการภาครัฐต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพได้ แต่ปัญหาคืออะไรครับท่านประธานครับ ผู้บริหารเมืองที่ประชาชนเลือกมาในปัจจุบันครับ เห็นปัญหาแท้ๆรู้ความต้องการของประชาชนแท้ๆเวลาหาเสียงพูดถึงการขนส่งสาธารณะกันแทบทุกจังหวัดครับ แต่ปรากฏว่า ทำอะไรไม่ได้เลยครับ งบประมาณตัวเองก็มีจัดสรรได้ แต่กลับไม่มีอำนาจอย่างได้สัดส่วนในการจัดเส้นทางการเดินรถเมล์ให้กับประชาชนในเมือง ผังเมืองก็ทำเองด้วยนะครับ ต้องยอมรับครับว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับการปรับเปลี่ยนปรับปรุงสายรถเมล์ในเมืองต่างๆทำได้อย่างล่าช้าครับ ขนาดกรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงแท้ๆครับยังเปลี่ยนได้ล่าช้ามากๆครับทั้งที่การพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ต่างๆเนี่ยนะครับดำเนินไปอย่างรวดเร็วคอนโดนี่ขึ้นราวกับดอกเห็ด ต้องยอมรับนะครับว่า พวกเราเนี่ยพยายามรณรงค์ให้ประชาชนใช้บริการขนส่งสาธารณะให้ใช้ระบบรางที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ แต่ไม่มีทางเลยนะครับ ที่พวกเราจะเอาสถานีรถไฟฟ้าไปวางไว้ที่หน้าบ้านของคนทุกคนได้ และสิ่งที่จำเป็นอย่างมากที่จะพาคนมาที่ระบบรางได้ก็คือรถเมล์รถประจำทาง แต่ปรากฏว่าผู้ว่ากรุงเทพมหานครนายกอบจ.ผู้บริหารท้องถิ่นกลับไม่มีอำนาจ ด้วยเหตุนี้ครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรจึงสนับสนุนการแก้ไขพรบการขนส่งทางบกในครั้งนี้ครับด้วยเหตุผล4ประการด้วยกัน หนึ่งฮะ หากผู้ว่ากทมเนี่ยนะครับมีอำนาจในฐานะประธานคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกรุงเทพมหานคร นายกอบจมีอำนาจในฐานะประธานคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกประจำจังหวัด ทีนี้ครับผู้บริหารเมืองก็จะสามารถจัดสรรและปรับเปลี่ยนสายรถเมล์ในการพาประชาชนให้เข้าถึงบริการสาธารณะต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ประชาชนสามารถเข้าถึงแหล่งประกอบอาชีพได้อย่างสะดวกส่งเสริมการประกอบอาชีพ 2ครับ ปัจจุบันบ้านพักอาศัย ที่ผุดขึ้นมาใหม่ๆก็ขาดแคลนรถโดยสารประจำทางหลายที่ในกรุงเทพมหานครมีป้ายรถเมล์แต่ไม่มีรถเมล์ผ่าน ทีนี้ประชาชนก็ต้องลงทุนในรถยนต์ส่วนตัวและรถจักรยานยนต์ท่านประธานก็ทราบดีว่าสถิติอุบัติเหตุบนท้องถนนเราเพิ่มสูงมากขึ้นขนาดไหน ค่าครองชีพก็ต้องแพงขึ้นเพราะต้องสิ้นเปลืองไปกับค่าน้ำมันค่าพลังงานต่างๆ หากท้องถิ่นมีอำนาจในการให้บริการขนส่งสาธารณะที่มีประสิทธิภาพก็จะทำให้ประชาชนมีค่าใช้จ่ายครัวเรือนและค่าใช้จ่ายส่วนตัวลดลงเมืองก็จะมีกำลังการบริโภคเพิ่มขึ้นปัญหาหนี้สินหนี้ครัวเรือนก็อาจจะคลายตัวลงมลพิษทางอากาศปัญหาการจราจรติดขัดก็จะลดลงตามลำดับ นี่คือคุณูปการของการแก้ไขพรบการขนส่งครั้งนี้ของอาจารย์สุรเชษฐ์ประวินวงศ์วุฒิ 3ครับผู้ว่ากทมและนายกอบจมีงบประมาณอยู่แล้วครับ และแต่มีอำนาจจำกัดมากๆในการให้บริการรถประจำทางและการปรับเปลี่ยนรถเมล์สายต่างๆ กว่าจะปรับได้ครับบางทีใช้เวลานานแรมปีกว่าจะปรับได้ปรากฏว่าพื้นที่ที่อยู่อาศัยก็ปรับอีกแล้วปรับไม่ทันสักที นะครับ แถมยังไม่มีอำนาจในการกำหนดค่าโดยสารอีกด้วย ถ้าผู้ว่าและนายกอบจสามารถที่จะอุดหนุนค่าโดยสารได้อย่างมีประสิทธิภาพก็จะเป็นนกลไกในการลดค่าครองชีพให้กับประชาชน ได้อย่างดีเยี่ยมได้อย่างดีเยี่ยมอีกด้วย อย่าลืมนะครับว่าผู้ว่ากทมมีงบสามารถอุดหนุนค่าโดยสารได้นะครับทำให้ประชาชนในพื้นที่กทมประหยัดค่าเดินทางได้แต่ทุกวันนี้ฮะผู้ว่าของเราได้แต่ท่องคาถา ในใจว่าทำงานทำงานทำงานอยากจะทำงานใจจะขาดแต่อำนาจไม่ให้ ข้อ4ครับ การที่ท้องถิ่นสามารถให้บริการขนส่งสาธารณะได้อย่างทันท่วงทีเนี่ยก็จะเกิด การกระจายตัวทางเศรษฐกิจครับ เกิดการเชื่อมระหว่างที่อยู่อาศัยกับพื้นที่ทางเศรษฐกิจเมื่อการเดินทางสะดวกขึ้นราคาถูกก็จะเหนี่ยวนำทำให้ประชาชนมีกำลังใช้จ่ายและเกิดการจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมากขึ้น ถ้ามีการปรับปรุงการจัดสรรภาษีการบริโภคหรือแวตเนี่ยที่เป็นธรรมให้กับเมืองด้วยนะฮะ ก็จะทำให้เมืองเนี่ยนะครับมีรายได้เพิ่มมากขึ้น การพัฒนาสาธารณูปโภคต่างๆการให้สวัสดิการกับประชาชนที่อาศัยในเมืองก็จะเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง ทำให้ประชาชนที่ใช้ชีวิตในเมืองมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และที่สำคัญที่สุดครับระบบการขนส่งสาธารณะที่ครอบคลุมระหว่างรถประจำทางกับระบบรางก็จะทำให้การบริหารพื้นที่เมืองมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นพื้นที่ที่ใช้เพื่อการพาณิชยกรรมก็ไม่ต้องเผื่อหรือจัดสรรพื้นที่เอาไว้สำหรับสิ่งที่ไม่มีชีวิตที่เรียกว่ารถยนต์ไม่ต้องจัดสรรพื้นที่ที่จอดรถให้มากขนาดนี้ก็ได้ ท่านประธานเดินดูถนนหนทางในกรุงเทพมหานครและเมืองใหญ่ๆท่านประธานจะเห็นครับว่าตึกรามบ้านช่องเงียบครับ อาคารตึกแถวต่างๆเงียบครับเพียงเพราะว่าไม่มีที่จอดรถณวันนี้เพื่อนสมาชิกทุกคนรู้ดีครับว่าการกระจายอำนาจ สำคัญขนาดไหนและการกระจายอำนาจที่เป็นการกระจายอำนาจในการจัด และให้บริการขนส่งสาธารณะและรถเมล์เนี่ยนะครับ มีความสำคัญเพียงไรลองไปดูนโยบายหาเสียงของนายกอบจ.ทุกจังหวัดดูดิฮะ ทุกที่พูดถึงรถเมล์รถประจำทางรถเชื่อมเมืองกันทั้งนั้น ดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลใดเลยครับที่จะปฏิเสธและคว่ำการแก้ไขพรบฉบับนี้ของ คุณสุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิ และถ้าคว่ำนะ อย่ามาพูดครับว่าส่งเสริมการกระจายอำนาจอยากให้ประชาชนเข้าถึงรถเมล์อยากให้ประชาชนมีรถเชื่อมเมือง อย่าฮะ และถ้าคว่ำกฎหมายฉบับนี้นี่คือคุณกำลังพยายามขวางความเจริญของเมืองต่างๆอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นครับผมจึงขอเชิญชวนนะครับเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับร่วมกันสนับสนุนนะครับแล้วก็โหวตให้กับร่างการแก้ไขพรบการขนส่งทางบกของอาจารย์สุรเชษฐ์ประวินวุฒิในครั้งนี้ด้วยครับขอบพระคุณครับ
ครับ